น้ำมะนาวช่วยมะเร็งได้จริงเหรอ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ เขาฮิตกินน้ำมะนาวตอนเช้าๆกัน แล้วเขาก็บอกกันว่าแบบโอ๊ยสามารถที่จะลดมะเร็งได้นู่นนี่นั่น จริงๆถามว่ามีเค้าความจริงค่ะ เพราะว่าเขาอะค่ะมีการศึกษาในมะนาวใช่ไหมคะ ผลปรากฏว่ามันมีสารที่เขาเรียกว่าเออตัว Hesperidin แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น naringin อันนี้จะอยู่ในส้มนะคะ ซึ่งมันจะเป็นสารที่เป็นรสขมอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถช่วยในเรื่องเกี่ยวกับทำให้คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันลดลงจากการที่วิจัยไปอะนะคะ มันก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะหันมากินมะนาว พูดกันแต่ว่ามะนาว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  แต่จริงๆแล้วอะค่ะ สารสำคัญพวกนี้ค่ะ มันไม่ได้อยู่ในน้ำมะนาวค่ะ แต่มันอยู่ในเปลือกมะนาวค่ะ เพราะฉะนั้นคือจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะรับประทานนะคะ เราต้องแช่เปลือกค่ะ ไม่ได้แช่น้ำ แต่ว่าปริมาณที่ได้อะมันก็น้อยแบบน้อยมากๆเลยอะค่ะ ถ้าเราอยากได้ความเหมือนกับว่าช่วยเรื่องพวกนี้จริงๆอะค่ะ เราอาจจะต้องทานเป็นสารสกัดมากกว่า เพราะว่าจริงๆการทานเปลือกมะนาวไม่ได้อร่อยด้วย แล้วมันก็ได้สารสำคัญได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วนอกจากมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเอ่อส่วนของการดูเรื่องมะเร็งมันก็ยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับเอ่อภูมิคุ้มกันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆถามว่ากินทั้งผลได้ค่ะ ให้ระวังเรื่องน้ำตาลฟรุกโตสอย่างเดียว เพราะว่าจริงๆต่อให้มันไม่ได้ตัว Hesperidin หรือว่า naringin เนี่ยมันก็ยังได้ในส่วนของวิตามินซีได้ส่วนอื่นๆไป แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดจะตั้งใจให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเลยอันเนี้ยไม่ได้ผลนะคะ ถ้าเป็นน้ำแบบนี้ค่ะ ก็สาระดีๆแบบนี้ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ คำเตือน หรือว่ามาเป็นแบบแถลงไขเอาเรื่องราวของอันนู้นอันนี้มาบอกให้รู้เคล็ดทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอยู่ในช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ กดติดตามกันเอาไว้นะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ